อืม เย็นก็สิเป็นตะข้าวเกรียงแล้วเนาะบัดนี้เนาะ สวัสดีครับ วันนี้นะครับพบกับสวยไปไหนนะครับ สวยไปไสนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิพาไปเบิ่งประเพณีแข่งขันบั้งไฟทางไกลนะครับ เดี๋ยวตอนนี้กำลังเดินทางมาฮอด อ่า ดอนเขืองนะครับ อำเภอสว่างแดนดินนะครับ จังหวัดสกลนครนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินทางไปนะครับ ใกล้จะถึงแล้วนะครับ ครับ บรรยากาศก็ดีนะครับบ่มีแดดครับ ฝนเพิ่งลงเม็ดไปเมื่อกี้นะครับ อากาศก็บ่ร้อนนะครับ อากาศเย็นสบายเลยแหละครับ ตอนนี้นะครับ ครับเรือเขาก็แอบซ้ายนะครับ อีกประมาณสองกิโลสามกิโลครับก็ฮอดแล้วครับ งานนะครับ ครับผมทักทายนะครับ คุณปีชานะครับพิเศษวงศานะครับ แล้วก็ฟ้าใสกันเองครับ ทักทายครับ ทักทายครับ ขอบคุณที่ครับเข้ามารับชมนะครับ ผมเดี๋ยวอีกประมาณสอง สองถึงสามกิโลเมตรครับ ก็จะฮอดสนาม เอ่อ แข่งขันบั้งไฟ มันเป็น เป็นบั้งไฟทางไกลนะครับ เอ่อ ผู้อื่นก็อาจสิเห็นแต่บั้งไฟแข่งจับเวลาแข่งทางสูงนะครับ แต่ทางผมนะครับ ทางอำเภอพังโคนนะครับ จังหวัดสกลนครนะครับ ผม จะเป็นบั้งไฟ แข่งระยะทางไกลนะครับ ก็คือจุดจุดไปแนวราบนี่นะครับ แนวขนานกับพื้นดินเฮานี่ครับ แล้วก็ตกไสก็วัดตามความยาวที่ตกนะครับ ผมว่าได้จักเมตรจักเมตรนะครับ สวัสดีคุณ อินฟินิกนะครับ สวัสดีแปดนะครับแล้วก็คุณปฏิทานนะครับ จันทนารักษ์นะครับ จันยารักษ์นะครับ จันโอ้ยลักลัคนานนท์ครับโทษโทษทีครับอ่านชื่อนามสกุลผิดนะครับ ครับผม ก็ตอนนี้นะครับกำลังสิฮอดนะครับ สนาม สนามนะครับ แข่งขันนะครับบั้งไฟทางไกลนะครับ นี่เขาจัดเป็นประจำทุกปีนะครับ จัดเป็นประจำทุกปีเลยครับผู้ที่ อ่าบ้านม่วงไข่นะครับ บ้านม่วงไข่อำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครนะครับ นี่ครับกำลังสิฮอดแล้วครับ นี่ครับกำลังสิฮอดแล้วครับ ผมสนามแข่งขันนะครับ เป็นประเพณีประจำปีนะครับ จัดทุกๆปีนะครับ ผมตัวนี้นะครับ จัดทุกๆปีครับ การแข่งขันบั้งไฟทางไกลนะครับ นะครับ เห็นไหมครับ เป็นควันขึ้นเมื่อกี้นะครับ เป็นเพิ่นจูดไปนะครับ นี่ครับนี่เป็นข้างทางเลยนะครับนี่เป็นข้างทาง รถจอดอยู่ข้างทางนี่ครับ นี่โอ้ยใส่ขี้หยดสอน นี่ครับฮอดแล้วครับ สนามนะครับ นี่ครับฮอดแล้วครับ สนาม จูดไปเมื่อกี้นะครับบังหนึ่งครับ เป็นสนามนะครับ สนามแข่งบั้งไฟทางไกลนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมกาสิ หาที่จอดรถนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวที่จอดรถบ่มีนะครับข้าง จอดบ่ได้นะครับ เดี๋ยวรถสอยดากนะครับ นี่นะครับ ข้างทางเต็มเลยครับ ทีมงานที่เขามาแข่งขันบั้งไฟกันนะครับ ผมตัวนี้นะครับ นี่ นี่นะครับ สนาม อ่านะครับเสียงบั้งไฟครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมหาที่ จอดรถก่อนครับเดี๋ยวผมหาที่จอดรถก่อนเดี๋ยวผมจะลงไป ไล่สดให้เบิ้งนะครับ ผมอยู่ข้างล่างอยู่หน้า ฐานจุดเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมหาที่จอดรถก่อนครับเดี๋ยวลงไปไล่สดต่อนะครับ แป๊บนึงครับ